โอ้สวัสดีครับ nyanronx ครับผมสำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมารีวิวกันครับกับสมาชิกคนที่ 3 นะครับของทีม aerialbot ครับซึ่งก็คือนี่เลยครับ Air Raid นั่นเองนะครับซึ่งแปลงร่างมาจากเครื่องบิน F15 ครับโดยที่ Air Raid นะครับเป็นหนึ่งในคนที่มีความสำคัญต่อทีมมากๆนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อเป็นการเสียเวลาแล้วเรามาเริ่มรีวิวกันดีกว่าครับกับ Combiner Wars Air Raid นั่นเองนะครับผมก่อนอื่นมาดูรูปร่างภายนอกก่อนครับก็บอกว่าเขาเป็นเครื่องบิน F15 นะครับซึ่งจะเดาจากชื่อนะผมว่าก็น่าจะเป็นรุ่นก่อนเป็น F16 นะครับซึ่งว่าร่างยานของ Air Raid ครับเรียกได้ว่าสวยงามมากๆนะครับสีดำข้างบนคือสวยจริงๆแล้วก็แถบเงินตรงนี้นะครับทำออกมาได้ดีเยี่ยมเลยส่วนข้างล่างครับก็คือเหมือนกับแขนขาตัวอื่นครับก็คือจะเห็นเป็นโครงหุ่นยนต์นะแต่ถือว่า Air Raid เนี่ยปิดได้ค่อนข้างดีนะครับคือดูข้างๆอะไรแบบนี้ก็ยังสวยอยู่นะครับ แล้วก็ด้วยความที่เป็นสีดำตัดเงินนะครับขอบเงินเนี่ยเรียกได้ว่าสวยมากๆเลยครับแล้วก็มีช่องใส่อาวุธอยู่ที่ปีกตรงนี้นะครับแล้วก็ข้างบนตรงนี้นี่คือจุดที่ต่างคนอื่นครับ โดยที่อย่างที่บอกไปครับ Air Raid เนี่ยเป็นคนที่สำคัญของทีมมากๆครับเพราะ Air Raid ครับเป็นคนที่มีความเร็วสูงสุดในทีมนะครับแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างใจร้อนแต่ใจร้อนในทางที่ดีเนอะคือไม่ได้ผีผามเข้าไปนะครับแต่จะเป็นคนที่บุกใส่อีกฝ่ายด้วยความรวดเร็วครับแล้วก็รีบโจมตีแล้วก็วนกลับมานะครับนี่คือการทำงานของ Air Raid ครับซึ่งหลายๆคนเนี่ยจะตกใจมากๆว่า Air Raid ทำไมถึงได้เก่งขนาดนี้นะครับคือ Air Raid เนี่ยแทบจะเก่งสุดในทีมแล้วนะครับสำหรับตอนนี้เลยรวมถึงมีความเร็วที่สูงมากอีกด้วยแล้วก็มีพลังทำลายล้างค่อนข้างสูงครับเพราะงั้นเนี่ยเพื่อนในทีมก็เลยค่อนข้างชอบเขานะครับแต่ว่าก็ค่อนข้างตกใจนิดนึงกับชอบบอกให้ Air Raid เนี่ยต้องบอกว่าใจเย็นลงหน่อยนะครับนี่คือข้อเสียของ Air Raid นะครับ โดยส่วนตัวครับ Air Raid เป็นหนึ่งในหุ่นที่ผมชอบที่สุดในทีม aerialbot นะครับ โดยอาวุธที่มากับ Air Raid ครับมีทั้งหมด 2 ชิ้นครับ ปืนไรเฟิล2ลำกล้องนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งน่าจะเป็น missile launcher นะครับดูจากข้างหน้าเนี่ย น่าจะเป็นปืน missile เนอะถ้าผมเดาไม่ผิดนะครับ โอเคซึ่งแน่นอนครับสามารถเก็บได้โดยที่สามารถติดเข้าไปที่ ปีกตรงนี้ได้เลยนะครับแต่มันจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนอะเพราะมันจะเอาด้านที่ ว้าวๆออกมาหรือติดเข้าไปที่แขนแบบนี้นะครับก็ได้แบบนี้ หรือจะติดข้างบนแบบนี้ก็ได้นะครับเป็นปืน2ลำกล้องนะติดอยู่ข้างบนแบบนี้นะครับซึ่งในส่วนตัวเนี่ย ผมชอบติดข้างบนนี้นะแต่มันติดได้แค่อันเดียวผมก็เลยจะชอบติดที่แขนแบบนี้มากกว่านะครับ แบบนี้เนี่ยก็จะดูเป็นการติดอาวุธเต็มที่นะครับของ Air Raid ซึ่งต้องบอกว่าตัวนี้สวยมากครับเป็นตัวที่ทำของเล่นมาดีมากๆครับสำหรับตัวนี้นะ Air Raid 2015 แล้วครับ5 ปีผ่านมาแล้วยังทำดีขนาดนี้เลย โอเคครับทีนี้มาแปลงร่างกันดีกว่า ซึ่งถอดอาวุธออกก่อน นะครับ วิธีการแปลงร่างของ Air Raid ครับต้องบอกว่าเหมือนกับแขนขาตัวอื่นครับสำหรับแปลงร่างเป็นตอนโดนร่างเป็น Superior เนอะเพราะว่าโมออกมาเนี่ยคล้ายๆกันซึ่งวิธีการแปลงร่างของ Air Raid ครับอย่างแรกเลยปีกนะครับจะต่างคนอื่นคือต้องยกขึ้นก่อนชึบ ชึบแบบนี้นะครับซึ่งอันนี้ก็จะเหมือนกับเป็นโหมดตอนพุ่งชนเนอะแล้วก็พับขึ้นมาแบบนี้ เสร็จปุ๊บ มาตรงนี้ครับ พับขึ้น นะครับเจนข้างหลังเนี่ยเป็นสีซีกแล้ว แล้วก็แขนครับทำเหมือนเดิมคือดึงขึ้นดึงลง ดึงขึ้นดึงลงนะครับ ส่วนขาครับแอร์เรทก็เหมือนเดิมครับแงะออกมานะครับ ดึงข้างหลังมาดันไปข้างหน้า แล้วก็กดลงไป ชึบ แบบนี้นะครับ แล้วก็ประกบ กางขาออก ดัน ลงมาแบบนี้ ดันขึ้นไปปิดชึบ แล้วก็หันหน้ามาครับ แบบนี้ก็จะเสร็จเรียบร้อยครับกับ แอร์เรท ครับ สมาชิกที่เกือบแข็งแกร่งที่สุดของทีม aerialbot นะครับ ซึ่งดูจากหน้าของ แอร์เรท นะครับต่อว่าเป็นคนที่ดูจะไม่ใจร้อนเลยนะครับ ดูเป็นคนใจเย็นชิวๆนะครับ แต่นี้เจ้าตัวเนี่ยใจร้อนมากนะครับ เห็นศัตรูปุ๊บคือวิ่งเข้าไปชาร์จวิ่งเข้าไปยิงเลยนะครับ โหดมากๆนะครับสำหรับ แอร์เรท ตัวนี้ ซึ่งขาของ แอร์เรท จะมีข้อเสียหนึ่งคือขยับ คือมันขยับได้ครับ แต่ว่า จะเห็นว่ามันหลุดค่อนข้างง่ายนะครับ ถ้าเกิดติดไม่แน่นพอก็ต้องกดให้แน่นๆนะครับสำหรับ แอร์เรท มาทีนี้มาดูจุดขยับของ แอร์เรท กันครับ ก็เหมือนกับ Slingshot เลยครับ หัวหมุนได้ ซึ่งจะค่อนข้างแน่นนะครับ ขยับขึ้นลงได้ แขนครับ 360 องศา ซึ่งแน่น เอาแขนขึ้นได้ไม่สุดนะครับ เพราะว่าติดตรงนี้เนาะ ในประมาณ 90 องศานะครับ ขยับข้อศอกได้ 90 องศา หมุน แขนได้เต็มที่นะครับ มาข้างล่างครับ เตะไปข้างหน้าข้างหลังได้ตามใจชอบนะครับ ขยับเข่าได้ 390 องศา แล้วก็หมุนเอวได้นะครับ ซึ่ง แอร์เรท ครับ ก็บอกว่าทำออกมาค่อนข้างดีครับ เพราะว่าขาเนี่ยก็สามารถดุลนะ สามารถยืนท่าอะไรก็ได้เต็มที่เลยนะครับ แล้วก็วิธีถืออาวุธ แอร์เรท ครับ จะมี 2 อย่างหนึ่งคือติดคอรีรูที่แขนแบบนี้นะครับ ก็จะดูเหมาะกว่านะครับสำหรับ Twin Blaster แล้วก็นี่ครับก็ถือที่มือได้นะครับ หรือจะติดข้างหลังก็ได้นะครับสำหรับตามสะดวกเลย แล้วเนี่ยครับคือ แอร์เรท สมาชิกที่แข็งแกร่งที่สุดนะครับติดหลังก็จะอารมณ์ประมาณนี้นะครับ ให้นึกสภาพเหมือนกันแคนนอนนะครับ แบบนี้นะครับสำหรับ แอร์เรท ซึ่งโมเนี่ยออกมาค่อนข้างสวยครับ โดยเฉพาะสีครับ สีต่างๆของ แอร์เรท ครับ สีแดงสีดำเนี่ยเป็นอะไรที่ผมชอบมากนะครับเรียกได้ว่าทำออกมาสวยที่สุดแล้วในจำนวนบรรดาของ aerialbot ทั้งหมดในทีมนะครับ ซึ่งถ้าเกิดใครที่ชอบวิดีโอนี้ครับ ก็รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์วิดีโอด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมที่จะกด subscribe channel ครับ แล้วก็ใครมีคอมเมนต์อะไรครับ ก็สามารถพิมพ์เข้ามาคุยกันได้เสมอเลยสำหรับวันนี้ครับ ก็ต้องขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้ครับ แล้วพบกันใหม่คราวหน้าครับ บ๊ายบาย